สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับ Tipkesorn นะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเราจะมาทำ random กัน กับพลังงานของคนที่นะคะ มีใจให้กับคุณ แอบมีใจให้กับคุณมานานแล้ว เขาคิดแล้วเขาก็รู้สึกยังไงกับคุณ เขาจะ action ยังไงต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาให้ random นี้นะคะ เล่าเรื่องราวของคนคนนี้ให้คุณฟัง เอ๊ะ ใช่คนที่อยู่ในใจของคุณหรือเปล่า ก็ลองคิดไว้นะคะ ก็ลองนึกถึงคนคนนั้นไว้นะคะ ว่าจะใช่พลังงานของเขาไหม แต่ก่อนอื่นแม่หมอก็ขอใช้พื้นที่ตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ใครที่ชื่นชอบกลิ่นกุหลาบเป็นพิเศษ นี่ก็คือน้ำหอมมหาเสน่ห์ของช่องแม่หมอค่ะนะคะ มี 3 กลิ่นนะคะ กุหลาบแดงกุหลาบขาว แล้วก็กุหลาบชมพู ความหอมระดับพรีเมียมติดทนนาน สามารถใช้ฉีดพรมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ห้องพระองค์เทพของคุณได้เลยนะคะ เสริมเสน่ห์ เสริมเสน่ห์ เพราะนี่คือน้ำหอมมหาเสน่ห์ของช่องแม่หมอนั่นเองค่ะ แต่แต้มฉีดที่ตัวเราก็ความหอมนะคะ ละมุนติดทนนานแน่นอนค่ะ รายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูพลังงานของคนคนนี้กันเลย คนที่ แอบนะคะ มีใจให้คุณนะคะ ห่วงใยคุณรักคุณแอบ รักแอบชอบอะไรก็ไม่รู้มันเป็นความแอบอะ มีใจให้คุณเนี่ยจริงๆนะ บางทีเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะคุณคิดไปเองหรือเปล่า คนคนนี้เขารู้สึกแปลกๆนะ เขามีใจให้คุณหรือเปล่า เขาทำอะไรที่ออกนอกหน้าเกินไปจนทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย เขาคิดอะไรกับคุณนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มายืนยันกันนะคะว่าเขาคนนี้ มีใจให้คุณจริงๆค่ะ แล้วก็แอบมีใจให้คุณมาตั้งนานแล้ว สองไม้เท้า ก็อาจจะบ่งบอกได้ถึงหลายๆ หลายๆสถานการณ์เลยนะ หนึ่งเป็นคนไกลนะ อยู่ห่างไกลจากคุณมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ต่างสีผิวกับคุณ ต่างสีผิวกัน ตอนนี้พลังงานของเขาเนี่ยพยายามที่จะ ถ้าคุณสังเกต เขาพยายามที่จะเข้ามาใน safe zone ของคุณ เข้ามาสานสัมพันธ์กระเถิบทีละนิด ทีละนิด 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 สร้างแบบเขาเรียกว่าค่อยๆเป็นอะไรที่น้ำซึมบ่อทรายให้กับคุณน่ะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เขาคาดหวังก็คืออะไรรู้ไหมคะ เขาอยากให้คุณรู้ตัวอีกทีนึงเนี่ย หัวใจของคุณเนี่ยก็ตกหลุมรักเขาไปเรียบร้อยแล้ว แล้วคุณไม่สามารถที่จะถอนตัวถอนใจจากเขาได้ ถ้าเป็นคนไกลก็พยายามที่จะหยอดคุณ พยายามที่จะแบบว่าเข้าหาคุณทุกๆวิถีทาง เช่น เขาอาจจะบอกว่า เขาว่า มีธุระนะคะ ที่จะสมมติว่าอยู่ต่างประเทศนะ มีธุระที่จะมาประเทศที่คุณอยู่นั่นแหละ ประเทศไหนก็แล้วแต่นะคะ หรือถ้าเป็นคนต่างจังหวัดก็จังหวัดที่คุณอยู่อะ คือเขาก็บอกว่าเขาอาจจะมีธุระนะอะไรนะเนี่ย เดี๋ยวเขาจะแวะมาหานะ คือพยายามสร้างสานสัมพันธ์กับคุณ หาโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับคุณให้ได้ แล้วก็จะสะกดคุณให้ตกหลุมรักเขา ตอนนี้เขาอาจจะพยายามหวาน พยายาม พูดพยายามอะไรก็แล้วแต่ให้คุณรู้สึกดี ให้คุณรู้สึกโอนอ่อนผ่อนตาม ให้คุณอยู่ใน เรียกว่ามีพลังแห่งมนต์ขลังนะจังงังอะไรประมาณนี้ให้คุณอยู่ในพลังงานที่เขากำหนดเอาไว้ว่าคุณจะต้องตกหลุมรักเขาด้วยทุกๆวิธีการที่เขาจะทำให้คุณ เข้ามาอยู่ในพลังงานของเขานะคะคนนี้ สี่เหรียญ ความรู้สึกที่เขามีให้คุณเนี่ยโอ้โฮเขาหวงคุณมากเลยนะคือจริงๆเนี่ยตอนนี้อาจจะไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะหวงคุณนะอาจจะไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะ action นะ action อะไรได้มากแต่ความรู้สึกนั้นอยากจะถ้าไพ่ใบนี้นะกอดเก็บคุณไว้นะคะไม่อยากให้คุณ หลุดออกไปจาก energy เขาเลยเขาอยากจะแบบโอ้โฮมีคุณเนี่ยอยู่ในชีวิตหวงคุณมาก ทั้งหมดที่เป็นตัวของคุณ หวงมากๆไม่อยากให้ใครเข้าหาไม่อยากให้ใครเข้ามาใกล้คุณได้เลยเนี่ยความรู้สึกของเขา เนี่ยอยู่ห่างไกลกันจริงๆนะคะเป็นไพ่ The World ขึ้นมาเนาะเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลเป็นคนอาจจะเป็นคนผิวคล้ำมากกว่าคุณก็ได้นะหรือไม่ก็คือถ้าไม่คล้ำก็ขาวไปเลยแบบนี้มันมีความแตกต่างกันจริงๆในด้านสีผิวนะ มี energy ของราศีเมษราศีกุมราศีพิจิกแล้วก็ราศีสิงห์ด้วยนะคะชาวต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลแน่นอนหรือไม่ก็นั่นแหละคือคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณต่างประเทศเลยต่างจังหวัดไกลๆเลยก็ได้นะคะจะบอกว่าต่างจังหวัดไกลๆเลยก็ได้ แต่ energy ของเขาเนี่ยเหมือนคนต่างชาตินะต่างชาติต่างศาสนากับคุณเลยล่ะ มีความแตกต่างกันมากๆ เขารู้สึกว่า เขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกเจอแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ1ถ้วย ทีนี้เนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าแล้วคุณน่ะตกหลุมรักเขาหรือเปล่านั่นน่ะสิคุณน่ะตกหลุมรักเขาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอะชัดเจนกับความรู้สึกของเขาว่าเขาปรารถนาอะไรเขารู้สึกยังไงกับคุณเขาแบบเหมือนกับตอบตัวเองได้เป็นคำตอบที่ชัดเจนมากๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำก็คือการ take action นะคะการ action การแสดงความรู้สึกการเถิบเข้าหาคุณเนี่ยอย่างเห็นได้ชัดคือตอนนี้ความรู้สึกของเขานะคะใจจดใจจ่ออยู่กับคุณมากๆแสดงอะไรนะ <laughs> แสดงพลังออกมาได้อย่างชัดเจนมากๆซึ่งคุณเองเนี่ยน่าจะรู้แบบชัดเจนด้วยซ้ำไปว่าเขาเนี่ยต้องมีใจให้คุณแน่ๆเลยเนาะเพราะ power ของเขาเนี่ยแสดงออกอย่างชัดเจนมากๆเลยนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ คือหนึ่งถ้วยเนี่ยมันเป็น emotion ที่อารมณ์และความรู้สึกที่แบบละมุน อ่อนโยน ยิ้ม ถ้าคุณกับเขาได้เจอหน้ากันหรือวิดีโอคอลอะไรคุยกันประมาณนี้วิดีโอคุยกัน หรือถ้าสมมติว่าคุณเนี่ย คือไม่รู้แหละ เขาอาจจะส่งรูปให้คุณหรือใดๆก็แล้วแต่คุณจะสังเกตสีหน้าแววตาของเขาว่าเขาซาบซึ้งเขาสุดซึ้งเขาอยู่เหมือนคนที่อยู่ในโลกแห่งความฝันน่ะอารมณ์แบบนั้นนะคะคุณจะสังเกตได้เลยนะคะคนนี้ น่ารักเชียวนะคะ อารมณ์เนี่ยแสดงความรู้สึกที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะว่าเขาอยากเจอคุณน่ะเนี่ยมันมีความแตกต่างกันทางด้านสีผิวอย่างชัดเจนนะคะ หรืออาจจะเป็นเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมอะไรก็ได้ที่แตกต่างจากคุณน่ะแต่เขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกเจอจริงๆก็ไม่รู้แหละเขาเจอคุณใน สถานการณ์ใดนะคะเช่นเห็นรูปคุณ หรือ คือเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ connection เรื่องงานกับคุณก็เป็นไปได้ แบบเป็นฝ่ายติดต่อประสานงานกันงานต่างประเทศหรืออะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ มันก็เหมือนกับว่าโอเคก็อาจจะทำงานอยู่ที่เดียวกันก็ได้แต่ประสานงานร่วมกันงานเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันหรือบางทีเนี่ยไปทำงานโปรเจกต์เดียวกันอันนี้ก็เป็นไปได้ แล้วเขาก็ตกหลุมรักคุณอะ คุณทั้งสองคนเนี่ยถ้าเขาเป็นชาวต่างชาตินะเขาอาจจะอยากจะเรียนภาษาอาจจะให้คุณเนี่ยสอนภาษาเขาหน่อยได้ไหมนู่นได้ไหมพยายามที่จะทำตัวกลมกลืนกับคุณแหละ อุ้ยรักแรกพบสำหรับเขาแต่ก็ไม่รู้นะว่า energy ของคุณนะคุณนะรักแรกพบเขาหรือเปล่าจริงๆก็อยากจะไปเช็คความคือพอเปิดไพ่มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็อยากเช็คความรู้สึกของคุณนะเดี๋ยวเราค่อยไปเช็คความรู้สึกของคุณกันนะคะ โอ้5เหรียญนะคะ5เหรียญบ่งบอกถึง อะไรในตัวเขาเนี่ยถ้าจะบ่งบอกถึงในเรื่องของการเงินเนี่ยแน่นอนก็เขาอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยมากสักเท่าไหร่นะคะคนคนนี้นะ คือถ้าสมมุติว่าเขาเนี่ย เป็นคนห่างไกลเนาะเป็นคนห่างไกลที่ย้ายมาอยู่ในภูมิลำเนาเดียวกันกับคุณเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเขาอาจจะเพิ่งเริ่มที่จะอันนี้คืออาจจะเป็นงานแรกของเขาเลยเขาอาจจะเพิ่งเรียนจบก็ได้ หรือเขาอาจจะเพิ่งตกงานมาแล้วก็มาได้งานใหม่ แบบนี้ค่ะ หรือ สถานการณ์การเงินของเขาอาจจะแตกต่างจากคุณมากๆเลยก็เป็นไปได้นะคะก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือว่าไพ่ใบนี้เนี่ยก็เป็นไปได้ว่า ถ้าเป็นในเรื่องของความรู้สึกนะ ก่อนที่จะมาพบมาเจอคุณเนี่ยเขาอาจจะผิดหวังหรือว่าเขาอาจจะรู้สึกเหมือนคนที่หมดพลังก็ได้นะเหมือนคนที่หมดพลังมันใจเหี่ยวแห้งมันใจคอแบบไม่ฟูเลยผิดหวังมาเสียใจมาชีวิตนี้จะไปต่อยังไงหมด power หมด power นะพอมาเจอคุณก็เหมือนกับว่า powerful อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงคนที่อยู่ในความมืดมิดน่ะนะอยู่ในความมืดมิดมันกำลังมีปัญหามีอุปสรรคอะไรบางอย่างในชีวิตเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันแล้วพอมาเจอคุณเนี่ยอันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญเลยที่ทำให้คุณได้รู้นะคะว่าพลังงานของคนคนนี้อ๋อใช่เขาแน่ๆเลยก่อนที่จะมาเจอคุณเนี่ยใจคอเขาห่อเหี่ยวเขาผิดหวังเขาเสียใจเขาเจอปัญหาเขาเจออุปสรรคทั้งในเรื่องความรักการเงินการทองอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันพอมาเจอคุณปุ๊บเขารู้สึกเขามีความหวังเขามีพลังใจมันฟูขึ้นมาเลยเนี่ยพลังงานของเขา ถ้าอย่างนั้นในตอนนี้นะคะในตอนนี้เนี่ยไปเช็คความรู้สึกของคุณหน่อยว่าคุณรู้สึกยังไง ขอเช็คความรู้สึกของคุณนิดนึงนะคะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา เขาว่าตกหลุมรักคุณแน่นอน แล้วคุณล่ะรู้สึกยังไงบ้างเช็คนิดนึงนะคะ The High Priestess ขอ5ใบเนาะ อุ้ย อุ้ย9ดาบคุณเครียดเรื่องอะไรเหรอ คุณเครียดนะกับความสัมพันธ์กับความรู้สึกตรงเนี้ย3เหรียญ2เหรียญนะคะขอโทษ The Empress The Magician คุณกลัวโดนหลอก คุณกลัวโดนหลอกนะ คือมันเหมือนกับว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ยอาจจะไม่ใช่อันนี้นะกรณีตรงนี้นะเขาอาจจะไม่ใช่คนโสดเขาอาจจะมีใครบางคนอยู่ในชีวิตของเขาอยู่แล้วก็ได้แล้วสิ่งที่คุณเครียดก็คือว่าเขาอะคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาอะเป็น The Magician เป็นคนที่เล่นแร่แปรธาตุนะคะเป็นคนฉลาดเป็นคนแบบว่า เป็นคนฉลาดปราดเปรื่องแล้วคุณก็ในเซนส์สัมผัสของคุณนะคุณรู้เลยว่าเขาอาจจะอยากมี2 energy ของ2สถานะ นะคะมีคนอยู่ในชีวิตอยู่แล้วแต่ก็ยังอยากได้คุณถ้าถามว่าคุณอะ คุณเครียดไหมคุณรู้สึกว่าปวดหัวไหมกับความสัมพันธ์นี้คุณปวดนะคุณรู้เลยแหละว่าเพราะว่าเขาชัดเจนกับคุณมากๆเขาแสดงออกกับคุณมากๆเลยแต่สิ่งที่มันเป็นไปมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเฮ้ยเขาก็มีของเขาอยู่แล้วอันนี้มันเป็น energy ที่ชัดเจนมากนะที่คุณจะมาแบบว่า มา Connect กับพลังงานของคุณนะว่า อันนี้มันตรงไหมมันตรงไหมถ้าพลังงานเป็นแบบนี้นะคะ ก็แปลว่าเนี่ยคือพลังงานของเขาคนนั้น หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งเนี่ย ความคิดของคุณเนี่ย คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเขาอะมีใครอยู่ในชีวิตแล้วหรือเปล่าประมาณนี้ก็ได้นะ มันเป็นความคิดก็ได้นะ เขามีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า เขามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า เขามีตัวจริงอยู่แล้วหรือเปล่า แล้วเขาจะมาเนี่ยแบบว่ามาจีบคุณ มาแสดงความชัดเจนกับคุณเนี่ย เอ๊ะ แล้วถ้าเขามีของเขาอยู่แล้ว แล้วคุณจะตกอยู่ในสถานะไหน อันนี้มันเป็นเรื่องที่คุณรู้สึกว่าเครียด แล้วคุณก็มีเซนส์นะ ในเซนส์ของคุณเนี่ย คุณคิดว่าเขาไม่ต้องไม่โสดแน่ๆเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ นะ คุณมีเซนส์ เขาอยากจะมี2คนอยู่ในชีวิตของเขา มีตัวจริงอยู่แล้วก็ยังไม่ได้ปล่อยเลย แล้วก็อยากจะมาสานสัมพันธ์อะไรกับคุณอีกประมาณเนี้ย อันนี้เป็นความคิดของคุณ ขออีกสักนิดนึงได้ไหมว่าคุณรู้สึกแล้วก็คิดยังไงอีกนะคะ คุณชอบเขาไหมลึกๆแล้วเนี่ย นี่จะมาล้วงความลับคุณให้ได้เลยนะ <laughs> ขออีก3ใบ ขออีก3ใบ คุณน่ะรู้สึกยังไง คุณชอบเขาไหม ขออีก3ใบ Ten of Cups นี่เลย เนี่ยคือที่จะต้องมาเปิด ที่จะต้องมาเปิดล้วงความรู้สึกของคุณเพราะอะไร คุณได้ไพ่9ดาบไง อุ้ย คือไพ่9ดาบเนี่ยบ่งบอกว่า เฮ้ย ถ้าคุณไม่ได้คิดอะไรกับเขาอะ หรือถ้าคุณไม่ชอบเขาอะ แน่นอน คุณจะไม่ปวดหัวหรอก คุณก็แค่ตัดเขาออกไปแค่นั้นเอง คุณก็แค่ไม่ยุ่งกับเขาแค่นั้นเอง ถูกไหมคะ แต่เชื่อเถอะว่าลึกๆแล้วคุณก็รักเขาเนี่ย 10ถ้วยขึ้นมาเลยเนี่ย คุณก็ตกหลุมรักเขาเหมือนกัน แต่คุณเครียดตรงที่ว่าเขาอะ มันเป็น2ประเด็นนะ 1 คุณรู้แล้วว่าเขามีตัวจริง 2 คุณไม่รู้ว่าเขามีตัวจริง อันนี้แหละ มันเป็นขึ้น9ดาบเลยนะ energy ของคุณเนาะ 5เหรียญก็5เหรียญเหมือนกันเลย แปลว่าอะไรเนี่ย เขาก็5เหรียญ คุณก็5เหรียญเนี่ย มันมีความรู้สึกถึงคำว่า มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้ ใจมันห่อเหี่ยว เพราะว่าถ้าเรามาเปิดตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าคุณรู้ว่า เอ้ย เขาก็มีตัวจริงอยู่แล้วเนี่ย 5เหรียญเนี่ย มันบางทีมันไม่ได้บอกถึงความยากจนนะ แต่มันบอกถึงพลัง power ในใจว่า เอ้ย มันจะเป็นไปได้ไหมเนาะ ประมาณนี้ค่ะ มันรู้สึกห่อเหี่ยวเหลือเกิน คือตกหลุมรักไปแล้ว แต่ถ้าความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปไม่ได้เนี่ย มันก็ห่อเหี่ยวใจนะ ใช่ไหม มันก็ไม่มีพลังอะ ขออีก จะเป็นไปได้ไหมอะ บางทีเนี่ยความรู้สึกของคุณ คุณอาจจะรู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ มันไม่มีทางเป็นไปได้ แต่คุณก็อยากจะมาเช็คว่าเขาอะรู้สึกยังไงกับคุณ คนที่อยู่ในใจเนี่ยใช่ไหม อันนี้ก็เป็นคำตอบชัดเจนเลยนะว่าเขาอะ ตกหลุมรักคุณ แล้วคุณก็รักเขา แต่ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับว่ามันต่อกันไม่ได้ มันไปกันไม่ได้ มันถึงปิดได้ไป5เหรียญ แล้วคุณก็ได้5เหรียญ ต่างคนต่างรู้หรือเปล่า งั้นไปดูซิว่า เขาจะ action ยังไงกับคุณ เนี่ยมีพลังงานของราศีพิจิกด้วยนะ แล้วเขาจะ action ยังไงต่อไปไหน พอดูหน่อย action ยังไงคะ ก็1ดาบ เหมือนกับว่าเขาจะไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆนะ มันเหมือนกับว่าเขาอะตัดสินใจแล้วแหละว่าเขาจะต้องจีบคุณให้ได้ มันเป็นการตัดสินใจที่แน่วแน่ว่าเขาอะจะต้องลุยจีบคุณให้ได้ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่อะ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคุณด้วยแหละว่าคุณน่ะจะยังไงนะคะ แต่เอาเป็นว่าคุณจะตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่คุณรู้อยู่แล้วว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ว่าเขาอะไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆหรอก เขาจะต้อง แน่นอนการ action ของเขา คุณคิด10ถ้วย ในความคิดของเขาก็10ถ้วย แต่10ถ้วยของเขาเนี่ยมันจะเป็น10ถ้วยแบบไหนเนี่ย คุณต้องไปคลี่คลายเอาเองว่าสรุปแล้วเนี่ยในความคิดตรงนั้นว่าเขามีตัวจริงหรือยัง หรือคุณรู้แล้วว่าเขามีแล้วเนี่ย อันนี้มันเป็นประเด็นที่เราจะต้องเคลียร์กันใหม่ ถูกไหมคะ มันจะต้องเป็นประเด็นที่จะต้องเคลียร์กัน เพราะว่าเขาจริงจังกับคุณมากเลยเนี่ย ไม่ใช่แค่แอบมีใจให้คุณ แอบรักคุณ แอบหวงคุณอะไรเนี่ย อยู่อย่างนี้น่ะ แล้วเขาก็ยังคิดที่จะสร้างครอบครัวคุณด้วย ทีนี้ถามว่าเราจะต้องมาเคลียร์ประเด็นกันนี้ตรงนี้ไหมเนี่ย เอาเป็นว่ามันเป็น เราไม่เคลียร์ดีกว่า เพราะมันเป็นภาพรวม มันเป็น2 energy ก็คือว่า energy แรกเลยเนี่ย คุณรู้อยู่แล้วว่าเขามีตัวจริง 2 คุณสงสัยว่าเขามีตัวจริงหรือเปล่า อันเนี้ยมันเหมือนจะต้องดูส่วนตัว ถูกไหมคะ ตรงนี้ใช่ไหม มันจะมาสรุปตรงนี้ไม่ได้เนาะ สรุปตรงนี้ไม่ได้ แต่แค่คุณรู้ว่าเขาจะ action กับคุณอย่างแน่นอน เดินหน้ากับคุณเต็มที่ เพราะเขาปรารถนาที่จะเป็นครอบครัวคุณ เพราะดูจาก energy ตรงเนี้ย ความรู้สึกที่สื่อถึงกันเนี่ย มันเหมือนกับว่ามองตาก็รู้ใจแล้วอะ อาจจะไม่ต้องมีคำพูดนะ ว่าเขามาบอกคุณ คุณบอกเขาอะไรแบบเนี้ย แต่อารมณ์และความรู้สึกมองตาสื่อได้เลยว่า โอ้โห รักกันมากมายขนาดไหน โอเคนะ อัศวินถ้วย อัศวินถ้วย อัศวินถ้วยเนี่ยบ่งบอกการ action ของเขานะคะว่าเขาเนี่ย action แบบหยาดเยิ้มกับคุณมากๆ เหมือนคนปากหวานน่ะ เหมือนคนปากหวาน เหมือนคนแสดงอารมณ์ความรู้สึกอบอุ่น นุ่มนวล อ่อนโยน ให้เกียรติทุกอย่างเลยอะนะ ทุกอย่างเลย ทำยังไงก็ได้ที่เราบอกไงว่า ค่อยๆเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว เมื่อคุณรู้ตัวอีกทีเนี่ย คุณน่ะตกหลุมรักเขาไปเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างเนี่ย ดำเนินไปตามแผน จริงๆ ราชาถือดาบนะคะ energy ของคนที่แบบว่าพยายาม มีความพยายามมากๆ วันละนิดวันละหน่อยก็ยังดี คือมันต้องมีการ take action ในแต่ละทุกอย่างเลยนะ ให้มันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ คือจริงๆอ่ะไอ้ประเด็นเนี่ยคุณก็มีใจให้เขาด้วยแหละ แล้วเขาก็สัมผัสได้เลยอะว่าคุณก็มีใจให้เขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มั่นใจว่าไม่เกินความพยายามของเขาแน่นอน ยังไงเขาก็ได้ครอบครองคุณน่ะ อันเนี้ยคือความรู้สึกแล้วก็การ action ของเขาพยายามมากเลยนะ มันเหมือนกับว่าเขาเองก็มีเป้าหมายนะ สมมุติว่าอะภายใน 3 เดือนเนี่ยเขาจะต้องครอบครองคุณให้ได้ มันจะต้องสำเร็จ มันมีระยะเวลาด้วย เพราะฉะนั้นมันจะต้องอยู่ใน scope ของเขา 3 เดือนนะ เขาจะต้องเด็ด พิชิตศึก <laughs> ชนะศัตรู <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นอะ ให้ได้ เขามีเป้าหมาย มีระยะเวลากำหนดไว้เรียบร้อยแล้ว มีเส้นขีดเส้นของตัวเองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ การ action ของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณเนี่ยไม่รู้ทันเขาแน่ๆ Page of Cups พลังงานของคนที่อายุน้อยกว่าคุณด้วยแหละคนนี้นะ มีความเป็นอายุน้อยกว่าคุณ พยายามนะ พยายามทุกอย่างเลยแสดงเหมือนกับมีความน่ารัก เวลาที่อยู่กับคุณเนี่ย มีความน่ารักนะ มีความน่ารัก น่าทะนุถนอม น่าเอ็นดู แต่ว่าในใจของเขาเนี่ยคือมั่นคงมากๆ อาจจะมีความแตกต่างกันในด้านการแสดงออกกับคุณ เขาแสดงออกกับคุณแบบนี้ แต่เขาแสดงออกกับคนอื่นเนี่ยแบบนิ่งมากเฉยมาก แต่กับคุณเนี่ยพอเจอหน้าหรือว่าได้พูดได้คุยกันใดๆก็แล้วแต่นะคะ มันเหมือนกับว่าเขาอ่อนโยนกับคุณมากๆ เหมือนคนละบุคลิกกันเลย คุณจะสังเกตได้ง่ายมากๆเลยนะคะ The Tower ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ มันเหมือนกับว่า ไม่ว่าชีวิตของเขาอะหรือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่นะโอเค ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ มองว่าคนคนนี้ไม่มีทางปล่อยคุณไปง่ายๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่คุณต้องเข้าใจนะว่าในชีวิตของเขาอะสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเกิดขึ้นอะไรขึ้นก็แล้วแต่เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไป เพราะว่าเป้าหมายของเขานั่นก็คือเขาปรารถนาที่จะเป็นครอบครัวแต่งงานจริงจังกับคุณมากๆ ทีนี้ อ่ะ งั้นไปถามเขาก็แล้วกัน เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ถ้าบอกได้ในตอนนี้เลย คนเนี้ย ถ้าบอกได้ในตอนนี้เลย เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ มีอะไรที่เขาอยากบอกกับคุณเอ่ย Seven of Swords คือไพ่ใบนี้มาบอกมาย้ำถึงความชัดเจนเลยนะว่า เขาอะแอบ โอเค เขาอะ แอบรักคุณ เมื่อกี้เสียงเก้าอี้นะ <laughs> ขยับตัวนะคะ เก้าอี้ก็ดัง โอเคนะคะ เขาแอบรักคุณมานานแล้ว แอบชอบ ไม่มีใจให้คุณ แอบมีใจให้คุณ แอบรักคุณ แอบหลงคุณ แอบเสน่หาคุณเนี่ยมานานมากแล้ว ซึ่งคุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็แล้วแต่ Energy เหมือน Energy ของเขาเนี่ยเหมือนเขามีตัวจริงเนาะ แต่ถ้าสลับกันจริงๆนะ เอาจริงๆนะมันมีพลังงานสลับกันได้ตรงที่ว่าถ้าเขาไม่มีตัวจริง คุณก็มีตัวจริงฮะ อันนี้สลับกันได้นะคะ สลับกันได้ เพราะฉะนั้นในการแอบรักแอบชอบ แอบมีใจเนี่ย แน่นอนค่ะ มันถ้าเป็นในเรื่องของการแอบเนี่ย มันต้องมีอะไรในกอไผ่ โอเคเนาะ ไม่คุณก็เขาเลยอะ คุณอาจจะไม่โสด เขาอาจจะไม่โสดเหมือนกันได้เหมือนกัน บอกอะไรคะ อยากบอกอะไรกับคุณคะ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ เขาเลือกคุณ 7 ดาบ 7 ถ้วย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ชีวิตจะต้องเจอกับอะไรก็แล้วแต่ เขาขอเลือกคุณนะ เขายอมหันหลังให้กับ คือในชีวิตของเขาอะ คือถ้าสมมติว่าเป็นตัวเขาเองนะ ที่เขามีตัวจริงแล้วเนี่ย บางทีเราจะพูดกันตรงนี้เนี่ย บางทีอาจจะกระทบของคนที่เป็นตัวจริง แต่เราต้องขออภัยนะ เพราะว่าอันนี้ขออ่านตามหน้าไพ่กันแล้วกันนะคะ ว่าเขาเนี่ย ยอมหันหลังให้กับทุกอย่าง คือ Tower ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาเลือกคุณ ทีนี้ถามว่าถ้าเป็น energy ที่สลับกันที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือว่าคุณน่ะเลือกเขาได้ไหม เขาแอบชอบคุณมานานแล้ว แต่มันอาจจะไม่ได้พูดจริงๆนะ เพราะว่าไอ้เรื่องตรงนี้มันพูดไม่ได้หรอกว่า ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีตัวจริงอยู่เขาจะมาบอกว่าให้คุณเนี่ย อย่าเลือกตัวจริงเลย คือหันหลังให้กับตัวจริงของคุณเถอะ แล้วก็มาเลือกเขาเถอะอะไรแบบนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้ก็ได้ แต่ถามว่าพูดได้ไหม พูดไม่ได้นะคะ พูดไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง โอเคเนาะ แต่ถ้าพูดได้ไง เขาก็คงพูดแบบนี้กับคุณ แต่ถ้าเป็นฝั่งเขาเนี่ย เขาเลือกคุณ เขาชัดเจน แล้วก็โอเค 7 ถ้วย 7 ดาบ 8 ถ้วยมากับไพ่พระ มันพูดได้2กรณีตรงที่ว่า เรื่องที่เกิดขึ้นมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องตามครรลองคองธรรมมากนัก แน่นอนมันไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะคะ แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่จะทำให้มันถูกต้องก็ได้ นั่นก็คือทำให้มันถูกต้องเท่านั้นเอง เขาบอกว่า คือถ้าเป็นฝั่งเขาเนี่ยแน่นอนถ้าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเขาสารภาพรักกับคุณ ถ้าเขาบอกความในใจกับคุณ แล้วถ้าคุณยินดีที่จะรับรักเขาเนี่ยแน่นอนเขาก็จะทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยให้มันถูกต้องได้ ก็คือก็ต้องเลือกใช่ไหมคะ เขาเลือกคุณอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นฝั่งคุณล่ะ คุณถามใจตัวเองว่าคุณจะทำพลังงานเนี้ยให้มันถูกต้องได้ไหม คุณก็สามารถทำได้นะคะ ก็อยากทำทุกอย่างให้มันถูกต้องแหละ บางทีเรื่องราวที่มันไม่ถูกต้องที่เกิดขึ้นตรงเนี้ย บางทีมันห้ามความรู้สึกไม่ได้ แต่มันยังไม่ได้มีการปฏิบัติใดๆที่มันไม่ถูกต้อง แต่มันเป็นเรื่องมันห้ามใจกันไม่ได้ มันห้ามความรู้สึกไม่ได้ เพราะว่าเขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกเจอ โอเคเนาะ มีพลังงานของราศีพฤษภนะ Seven of Pentacles ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือว่า จะไม่สิ้นหวังเนาะ จะไม่สิ้นหวัง แล้วก็พยายามที่จะปลูกได้เท่าที่ปลูก ปลูกต้นรักกับคุณอะ ปลูกได้เท่าที่ปลูก ทำได้เท่าที่ทำ แต่จะพยายามที่จะพัฒนาความรู้สึกที่มันเป็นทางด้านจิตวิญญาณที่มันอยู่ในจิตใจเนี่ยเสมอ จะไม่มีวันทำให้มันดับสลายลงไป จนกว่ามันจะได้รับคำตอบที่แบบว่าพออกพอใจหรือมีความเป็นไปได้ระหว่างคุณและเขาเนี่ย 10 ถ้วยกับ 10 ถ้วยเนี่ยนะคะ มันจะไม่หยุดที่จะคิด ไม่หยุดที่จะรดน้ำพรวนดินให้ต้นไม้เนี่ยมันให้ต้นรักเนี่ยมันเติบโต ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในขอบเขตอยู่ในสโคปของมัน อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเปิดเผยไม่ได้ แต่ก็จะรอจนกว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะถูกต้อง ถูกแก้ไขให้ถูกต้อง นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ อีกหนึ่งข้อความจากเขาค่ะ เขาจะพยายามสะสมนะคะ สะสม เหมือนกับ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินก็ช่วงเวลานี้มันก็เหมือนกับว่าช่วงเวลาที่รอคอยเนี่ยก็สะสมเงินเก็บเงินเก็บทองไปสร้างเนื้อสร้างตัวไปนะคะ ก็เป็นไปได้ แต่ว่าถ้าเป็นพลังงานของความรักก็เหมือนกับเก็บออมพลังงานดีๆเอาไว้สะสมเอาไว้ วันหนึ่งเมื่อพลังงานความรักนี้มันเต็มนะ มันเต็มกระปุกอะเวลาที่มันทุบออกมาเนี่ย มันก็จะมีแต่พลังงาน มันก็จะมีแต่ความรักที่เต็มเปี่ยม คืออุปสรรคปัญหาเนี่ย ทุกอย่างเชื่อว่ามันจะถูกแก้ไขนะคะ ให้เป็นไปในทิศทางที่ถูกต้อง แค่รอให้ energy ของคุณและเขาเนี่ยมันดูเหมือนมันชัดเจน การยอมรับ การพูดคุยกันอะไรกันก็แล้วแต่นะคะ ที่มันสามารถเปิดเผยคุยกันได้อย่างตรงไปตรงมาจริงๆน่ะ เมื่อมันมีทิศทางหรือเป้าหมายเป็นไปในทิศทางแบบมองตารู้ใจจริงๆเนี่ยนะ มันก็อาจจะมีคำตอบที่ชัดเจนให้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ โอเคเนาะ คุณก็น่าจะรับรู้พลังงานนี้นะคะ ได้ดีเลยนะ โอ้โห ใต้สำรับเป็น 10 เหรียญด้วยนะ บ่งบอกว่าเขาพร้อมที่จะทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์นี้เต็มร้อยเลยนะ อยากจะทำให้ความรักนี้มันสมบูรณ์แบบ อาจจะต้องใช้เวลาเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ตรงนี้ แต่คนคนนี้นะคะ เขามีใจให้คุณแอบรักแอบชอบ แอบมีใจให้คุณมานานมากๆแล้ว ตอนนี้คุณรู้หรือยังคะว่าเขาเป็นใคร ถ้ารู้แล้วก็มาแอบบอกกันใต้คลิปด้วยนะคะ โอเคเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดแล้วก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วค่ะ